นางเอกสาวสวยตี๋ลี่เร่อปา ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์จีนก็คงจะคุ้นเคย ชื่อของเธอเป็นอย่างดี หรือถ้าใครไม่ใช่ก็คงจะคุ้นชื่อเธอกันบ้าง เพราะว่าตอนนี้เธอนั้นโด่งดังมากๆ เรียกได้ว่าจัดอันดับเป็นตัวท็อปของนักแสดงหญิงในประเทศจีนในยุคปัจจุบัน ส่วนความประทับใจแรกเจอเมื่อผมเจอกับเธอกับซีรีส์เรื่องแรก นั่นก็คือสามชาติสามภพป่าทอสิบหลี ซึ่งตอนนั้นเองเธอยังรับบทเป็นนางรองที่เล่นเป็นจิ้งจอกเก้าหางหลงรักมหาเทพตงหัว และด้วยบทบาทนั้นเองทำให้เธอนั้นโด่งดังเป็นอย่างมากกับบทบาทไปเฟิ่งจิ๋วแห่งชิงชิว จนกระทั่งจะต้องมีซีรีส์ลิขิตเหนือเขนยขึ้นมาเป็นเรื่องราวแยกระหว่างจิ้งจอกสาวกับมหาเทพตงหัว เพราะด้วยความนิยมและเสียงเรียกร้องจากแฟนๆ จึงทำให้สามชาติสามภพมีภาคสองนั่นก็คือลิขิตเหนือเขนยที่ภาคนี้นั้นเธอนั้นได้รับบทเป็นนางเอกเต็มๆบวกกับความน่ารักและความสวยของเธอ จึงทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมจากแฟนๆเป็นอย่างมาก ซึ่งผมเองก็เป็นแฟนซีรีส์เรื่องสามชาติสามภพไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคแรกป่าทอสิบหลี หรือภาคสองลิขิตเหนือเขนยแต่ความรู้สึกผมแล้ว ผมชอบภาคแรกมากที่สุด ก็คือตอนที่ตี๋ลี่เร่อปาเล่นเป็นไปเฟิ่งจิ๋วในภาคแรกนั้น ผมรู้สึกประทับใจมากกว่าภาคสองที่ผมหมายถึงนี่ก็คือบทในภาคแรกนะครับ ไม่ใช่ตัวของนักแสดง ถ้าใครคิดเหมือนกัน หรือคุณชอบภาคไหนมากกว่าที่นางเอกอย่างตี๋ลี่เร่อปานั้นแสดงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนข้อมูลส่วนตัวของเธอ เธอเกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง บ้านเกิดอยู่ที่ซินเจียง เธอมีชื่อเล่นที่น่ารักว่าฟั่งตี จบจากมหาวิทยาลัยการละครเซี่ยงไฮ้ มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันเธอมีอาชีพเป็นนักแสดง นางแบบ และพิธีกร ต้นสังกัดของเธอก็คือ J-Walk Studio และมีกลุ่มแฟนคลับที่ชื่อว่าอาริส ซึ่งมาจากคำว่าอ้ายดีซือที่มีความหมายว่าแฟนคลับที่รักตี๋ลี่เร่อปา เธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันสิบสาม กับการแสดงละครท้องถิ่นของเธอเอง โดยเธอนั้นมุ่งมั่นในการแสดงมาตั้งแต่เด็กและก้าวเข้าสู่วงการนักแสดงอย่างเต็มตัวในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งส่วนใหญ่ช่วงแรกนั้นเธอก็คงจะเลือกอะไรได้ไม่มากมาย เพราะว่ายังเป็นน้องใหม่ในวงการบันเทิงอยู่ จึงได้แต่รับบทสมทบเพื่อพิสูจน์ฝีมือการแสดงของเธอในช่วงแรก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์กระบี่เจ้ายุทธภพหรือลำนำรักทะเลทราย กว่าเธอจะได้เป็นนางเอกอย่างเต็มตัวนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด การแสดงของเธอนั้นมาอยู่จุดสูงสุดทำให้เธอเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเป็นนางเอกแถวหน้ารุ่งโรจน์สุดๆ เพราะว่าตอนนั้นเธอก็เริ่มเป็นนางเอกซีรีส์หลายเรื่อง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นละครพีเรียดแนวย้อนยุคและได้รับบทนำเป็นนางรอง อย่างสามชาติสามภพป่าทอสิบหลี จนได้รับความนิยมถึงกับต้องได้สร้างภาคต่อเพื่อเป็นในเรื่องของเธอเองกับสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนยในปี สองพันยี่สิบซึ่งแน่นอนว่าซีรีส์จีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวพีเรียดย้อนยุคแนวเทพเซียน แต่ตี๋ลี่เร่อปาก็เป็นนางเอกคนหนึ่งที่สามารถโด่งดังด้วยซีรีส์แนวสมัยใหม่ กับบทละครยุคปัจจุบันในเรื่องดุจดวงดาวแห่งเกียรติยศที่เป็นซีรีส์แนวยุคปัจจุบันที่เธอนั้นได้รับบทเป็นนางเอกสาวซูเปอร์สตาร์มาลงรักกับวิศวกรอวกาศที่เธอนั้นประกบคู่กับยางหยางเรียกได้ว่าเป็นการประกบคู่พระเอกได้ถูกคู่จริงๆเพราะว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์จีนในยุคปัจจุบันไม่กี่เรื่องของจีนที่ผมชอบมากที่สุดเรียกได้ว่ามียอดวิวถล่มทลายในประเทศจีนมากกว่าพันล้านวิวในช่วง แปด วันแรกของการออกอากาศมันเป็นการประกบคู่ระหว่างซูเปอร์สตาร์กับซูเปอร์สตาร์ที่มีเรื่องราว background ที่นางเอกนั้นแอบชอบพระเอกตั้งแต่ตอนเรียนสมัยมัธยมแต่กลับโดนพระเอกปฏิเสธจนสุดท้าย สิบ ปีผ่านไปก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งบนเกมออนไลน์และทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนากันขึ้นไปเรื่อยๆต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ผมดูแล้วแบบไม่สามารถหยุดได้จริงๆถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับขอแนะนำให้รีบไปดูซะเธอยังเป็นหนึ่งในนักแสดงเชื้อสายอุยกูร์ที่เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเพราะว่าพ่อของเธอนั้นเป็นศิลปินจึงทำให้ตอนเด็กของเธอนั้นได้เรียนดนตรีเปียโนเต้นบัลเล่ไวโอลินและกีตาร์สุดท้ายก็ได้เข้าเรียนในมหาลัยการแสดงเซี่ยงไฮ้และเธอก็ยังพูดได้อีกหลายภาษาซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีภาษาไทยที่เธอนั้นก็พอรู้บ้างแต่ถ้าใช้พูดได้จริงๆก็คงจะเป็นภาษาอุยกูร์ภาษาซินเจียงจีนกลางภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีเธอได้เซ็นสัญญากับหยางมี่แห่ง J-Walk Studio และยังเป็นสตาร์ชื่อดังที่มีส่วนร่วมเป็น brand ambassador ของ วี ที วี ร่วมกับนักแสดงคนอื่นอีกสามคนก็คือหยางหยางหยางมี่เสี่ยวจ้านนางเอกอย่างตี๋ลี่เร่อปาเองก็เคยลองแสดงในหลากหลายบทบาทและค้นหาบทบาทใหม่ๆของตัวเธอเองอยู่ตลอดเวลาและเธอเองก็มีเป้าหมายอย่างชัดเจนเพื่อที่จะก้าวเดินอย่างมั่นคงในสายงานอาชีพการแสดงจึงได้ค้นหารับงานใหม่ๆอยู่ตลอดเวลางานที่เธอไม่เคยลองอย่างพิธีกรก็เคยรับมาแล้วการพากย์เสียงก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เธอนั้นเคยทำมาบทบาทกับการแสดงใหม่ๆเธอเองยังทุ่มเทในการทำงานเป็นอย่างมากไม่ค่อยชอบพักระหว่างการถ่ายทำรวมถึงตั้งใจซ้อมหลังจากเลิกกองแล้วเธอก็กลับมาอ่านบทศึกษาบทในการแสดงวันถัดไปและทุกครั้งที่ผลงานการแสดงของเธอออกอากาศเธอก็จะเข้าไปติดตามคำคอมเมนต์จากผู้ชมมากมายที่ติชมหรือคอมเมนต์แย่ๆใส่ตัวเธอเธอก็รับมาเพื่อเป็นข้อที่ใช้ในการพัฒนาการแสดงของตัวเธอเองเพราะว่าเธอคิดว่าไม่มีใครที่เป็นนักแสดงตั้งแต่เกิดแต่เป็นการฝึกฝนความตั้งใจทั้งคำติชมการพัฒนาตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อผลงานชิ้นต่อไปของเธอเองถ้าหากพูดถึงตี๋ลี่เร่อปาทุกคนก็คงจะคิดถึงความสวยความน่ารักความเท่ของเธอหญิงสาวที่อารมณ์ดีมุ่งมั่นซุกซนมีทัศนคติคิดโลกในแง่บวกยอมรับในคำติชมเห็นได้หลายๆครั้งจากการไลฟ์สดที่มีคอมเมนต์แย่ๆใส่ตัวเธอแต่เธอนั้นกลับไม่ได้คิดอะไรและก็ไม่ได้ว่าคนเหล่านั้นและตั้งใจตอบคำถามกับคนเหล่านั้นแบบมีสติในเวลาว่างเธอชอบพักผ่อนในการถ่ายรูปเซลฟี่น่ารักน่ารักให้แฟนๆดูกับการไปเที่ยวคาเฟ่ของหวานที่เป็นของคู่กายของผู้หญิง เพื่อเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนปกติที่มีเวลาว่างในการพักผ่อน และถ้าหากว่าคุณว่าผู้หญิงคนนี้ยังไม่เก่ง ยังมีรางวัลการันตีการแสดงมากมาย ที่เป็นผลจากการทุ่มเทการทำงานของตัวเธอเอง จากผู้ชมทั่วโลกอย่างติด Forbes China Celebrity ที่เป็น top สามสิบ แต่ละรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมจากซีรีส์เรื่องสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนย และล่าสุดก็มีซีรีส์อย่างทาสปีศาจที่มีมาให้เราดูกัน ในการรับบทเป็นจิ้งวินเหอ ผู้บัญชาการปีศาจที่ได้รับภารกิจฝึกเงือกหนุ่มฉางอี้ที่รับบทโดยเหลินเจียหลุนที่ทำให้แฟนๆนั้นติดตามชมกันอย่างมากมาย ส่วนผลงานการแสดงของเธอทั้งหมดนั้น มีมากตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึงปัจจุบันก็ลองไปค้นหากันดูนะครับเผื่อใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเธอยังตกหล่นอยู่ ก็ไปย้อนดูผลงานการแสดงของเธอได้ ก่อนจากกันไป บอกผมหน่อยครับว่า คุณเคยดูผลงานการแสดงของเธอหรือเปล่า แล้วดูเรื่องอะไร หรือชอบเรื่องอะไรมากที่สุด ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ